วันนี้นำคำว่าโยนิโสมนสิการ เป็นภาษาพระนะครับ หรือว่าเป็นคำพระนะครับ ภาษาไทยแปลว่าการใช้ความคิดถูกวิธี คือการกระทำในใจโดยแยบคาย มองสิ่งทั้งหลายด้วยความคิดพิจารณา สืบค้นถึงต้นเค้าหาเหตุผล แยกแยะพิเคราะห์ดูด้วยปัญญาที่คิดเป็นระเบียบ และโดยอุบายวิธีให้เห็นสิ่งให้เห็นสิ่งนั้นๆ หรือปัญหานั้นๆ ตามสภาวะและความสัมพันธ์แห่งเหตุปัจจัย นี่เป็นภาษาพระนะครับ เพราะฉะนั้นลุงนันก็ลอกมาจาก Google นะครับ เป็นอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นลูกๆเยาวชน ลองอ่านดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ทำความเข้าใจนะลูกนะ เพราะมันเป็นภาษาไทยเองนะครับ เป็นภาษาพระนะลุงนันก็ไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงคำภาษาพระเหล่านี้นะครับ ก็เลยลอกมาอย่างนี้เลย แต่ลุงนันก็ได้ได้แต่งภาษาอังกฤษออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เผื่อว่าฝรั่งเข้ามาฟัง เพราะตอนสมัยเรียนเนี่ยลุงนันเรียนธรรมะภาคภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เพราะว่าบวชเรียน ภาษาอังกฤษเขียนอย่างนี้นะครับ โยนิโสมนสิการนะครับ นี่ออกเสียงไทยไปเลย is the use of correct thinking which is to act in the mind by smartly looking at things with with thought นะครับ searching for the origins, finding reasons, discriminating with wisdom, ordering thinking, orderly thinking, and by plotting how to see that all that problem according to the conditions and the relationships of the factors. แปลว่าอย่างนี้นะครับผม โยนิโสมนสิการหมายถึงวิธีการคิดที่ถูกต้องนะครับ วิธีการใช้ความคิดที่ถูกต้อง use แปลว่าใช้ thinking ความคิด correct ถูกต้องนะครับ ซึ่งนะครับ is the act in the mind by smartly ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในจิตใจอย่างอย่างสวยงามนะครับ smart ในที่นี้แปลว่าอย่างฉลาดอย่างสวยงาม mind แปลว่าจิตใจ act แปลว่าการกระทำการกระทำในจิตใจก็คือความคิดนั่นเองนะครับ Looking at things with thought นะครับ ก็คือมองสิ่งต่างๆ ด้วยการใช้ความรู้สึกนึกคิด Searching for the origin origin นะครับ search แปลว่าค้นหาค้นหาต้นเหตุของสิ่งเหล่านั้น Finding reason และก็ให้หาเหตุผลนะครับ คิดพิจารณาด้วยเหตุและผล Discriminating with the wisdom นะครับเอ่อ the wisdom นะครับ discriminating แปลว่าแยกแยะนะครับ แยกแยะสิ่งเหล่านั้นด้วย wisdom ด้วยปัญญา Orderly thinking นะครับ คือคิดอย่างมีระเบียบนะครับ orderly thinking คิดอย่างมีระเบียบแบบแผน and by plotting how to see that และก็นะครับ แปลว่าวางแผนนะครับ ว่าจะนะครับ จะทำสิ่งนั้นอย่างไรนะครับ plotting ในที่นี้คือวางแผน ว่าจะกระทำสิ่งนั้นๆอย่างไร or that problem according to the condition and the relationship of the factor หรือพิจารณาว่าปัญหาเหล่านั้นนะครับ according to แปลว่าตามนะครับ ตามภาวะเงื่อนไขและความสัมพันธ์ของเหตุและปัจจัย factor ตัวนี้แปลตัวเลือกตัวเลือกในที่นี้ภาษาพระหมายถึงปัจจัยนะครับ โอเคนะครับ พอจะเข้าใจไหม มันเป็นภาษาพระนะลูกๆนะ อาจจะลึกหน่อย แต่สำหรับท่านผู้ชมที่สูงอายุนิดหนึ่ง ก็พอจะเข้าใจนะครับ วันนี้ก่อนที่จะลาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับอดีตครูอภินันท์หรือลุงนัน ตอนนี้นะครับ ก็ขอทิ้งท้ายด้วยสโลแกนของช่องของครูอภินันท์นะครับ ก็คือภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณจะติดใจ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่านะครับ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.